รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับข้อความแนะนำ 4 ขั้นตอนก่อนจอดรถเป็นเวลานาน เช่น ควรเติมลมยางให้สูงกว่าปกติ ให้ควรเติมน้ำมันเป็นประจำ
หืม ชัวร์เหรอ
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ 4 ขั้นตอนก่อนจอดรถนานที่เขาแนะนำนี่จริงเหรอครับ
อันนี้จริงครับ แต่ว่าในบางข้ออาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ควรเติมลมยางให้สูงกว่าปกติ เพราะตอนที่จอดรถนานๆ น้ำหนักรถจะส่งผลให้ลมยางน้อยลงทีละนิด จนโครงสร้างยางอาจจะเสียหาย
อันนี้จริงครับ แต่ว่าที่ใส่รายละเอียดมาอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย การเติมลมยางให้แข็งกว่าปกติเวลาที่เราจอดทิ้งไว้นานๆ บวกประมาณ 6 ถึงสูงสุดถึง 10 ปอนด์เป็นวิธีที่ถูกต้อง แต่ว่าน้ำหนักของตัวรถไม่ใช่ส่วนที่ทำให้ลมยางออก เป็นตัวยางมากกว่า ยางที่รัดกับขอบแม็ก จุกลมยาง ตัวจุ๊บฝาปิดสภาพของซีลยาง อันนั้นเนี่ยคือส่วนที่จะรักษาลมยางให้อยู่ภายในตัวล้อ
หากต้องการจะจอดรถนานเกิน 6 เดือน ควรเติมน้ำมันให้เกิน 1/4 ของถัง โดยน้ำมันที่นอนนิ่งในถังเกิน 6 เดือน จะเริ่มทำปฏิกิริยา บางคนเรียกว่าน้ำมันเน่า ดังนั้นควรให้คนหาน้ำมันใหม่มาเติมผสมเข้าไปทุกๆเดือน
อันนี้จริงครับ แล้วก็ควรแยกประเภทด้วย ถ้าเกิดกรณีเป็นน้ำมันเบนซิน ถ้าเกิดคุณจะจอดนานถึง 6 เดือนแบบนี้ ก็ควรจะเป็นเกรดที่เป็นเบนซิน 95 เพียว กรณีถ้าเกิดมีส่วนผสมของเอทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์ เป็นประเภทน้ำมันที่ไม่ควรจับทิ้งเติมแช่ไว้ในถัง ก็จะมีโอกาสเกิดการสะสมความชื้นภายใน แล้วก็ตัวแอลกอฮอล์มีการแยกชั้นของความชื้นแล้วก็น้ำออกมา ก็จะมีกลิ่นหรือว่าคล้ายๆกับน้ำมันเน่าบูด
ควรเปิดกระจกรถไว้เล็กน้อย ให้อากาศหมุนเวียนเพื่อป้องกันเชื้อรา
ข้อนี้จริงเลยครับ เหตุผลเพราะว่าเวลาที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันเยอะๆ กลางคืนอากาศเย็นในบางพื้นที่ที่จอดรถ แล้วเช้ามาอากาศร้อน ช่วงการเปลี่ยนของอุณหภูมิเยอะๆเนี่ยวัสดุแล้วก็พื้นที่ภายในของตัวรถอาจจะมีการสะสมความชื้นอยู่ภายใน เพราะว่าถูกผ้าคลุมเอาไว้ด้วย อาการอับแล้วก็ชื้นเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสวรรค์ของเชื้อราและก็แบคทีเรียเลยครับ เพราะนั้นจอดนานก็ควรจะแง้มกระจกด้วย
ห้ามดึงเบรกมือ เพราะอาจจะทำให้เบรกมือเกาะแน่นจนคลายออกไม่ได้ และควรเสียบเครื่องกระตุ้นแบตเตอรี่ทิ้งไว้
ข้อนี้อาจจะเป็นเรื่องความรู้เก่านิดนึง เพราะว่าในรถยุคใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมีหลายรุ่น กลุ่มที่เป็นรถยุโรปยุคใหม่ กลุ่มที่เป็นรถที่เป็นเบรกมือไฟฟ้า ทุกครั้งที่จอดรถเนี่ยกลุ่มรถประเภทนี้ระบบเบรกมือไฟฟ้าทำงานล็อกอัตโนมัติ ทุกครั้งที่จอดอยู่สนิท เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของรถยุคใหม่ทำไมถึงใช้เบรกมือไฟฟ้าไปจับโดยที่มันไม่มีปัญหา นั่นก็เพราะว่าในการทำงานของตัวชุดผ้าเบรกกับตัวจานเบรกในรถยุคใหม่วัสดุของส่วนผสมในเนื้อของตัวผ้าเบรกไม่ได้มีส่วนผสมที่เป็นโลหะเยอะเหมือนในรถยุคเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นอาการที่ดึงเบรกมือเวลาที่เราจอดรถนานๆแล้วมีการติดค้างอาจจะเกิดจากเพิ่งวิ่งลุยน้ำลุยฝนมายังเปียกชื้นระบบเบรกแล้วก็ไปจอดดึงเบรกมือแบบนั้นเบรกมีโอกาสติดได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ในสภาวะปกติในการจอดสำหรับรถยุคใหม่หรือว่ารถยุคกลางๆก็สามารถที่จะดึงใช้งานได้โดยที่ไม่มีปัญหา
ดังนั้นสรุปแล้ว 4 ขั้นตอนก่อนจอดรถเป็นเวลานานที่เขาแชร์แนะนำนี่เป็นยังไงครับ
จริงนะครับ แต่หลายข้อยังไม่ชัดเจน แล้วก็อาจจะเก่าไปนิดนึง หากจะแชร์ต่อก็ควรจะมีการเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไป
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์